การที่บริษัทเปิดโอกาสให้น้องๆเข้ามาทำงานทำให้บริษัทได้รับโอกาสในการมองเห็นคนทำงานที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพ และพร้อมที่จะสนับสนุนให้น้องๆทำงานหาเลี้ยงชีพตนเองได้ และยืนหยัดในสังคมได้อย่างเท่าเทียมค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจ้ำม่ำนะคะ ศิวรักษ์ศักดิ์อุดมค่ะ ตำแหน่ง Senior เอช อาร์ ค่ะ ก็บริษัท Major Cineplex Group นะคะ มีการดำเนินธุรกิจภายใต้หลัก อี เอส จี นะคะ หรือภายในบริษัทนะคะ เราเรียกว่า Green Cinema ค่ะ ซึ่งก็คือการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็การรับผิดชอบต่อสังคม และการกำกับดูแลที่ดีค่ะ ในในส่วนของการจ้างงานผู้พิการนะคะ ก็อยู่ในเรื่องของการรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ ซึ่งบริษัทของเรานะคะ ก็มีการจ้างงานผู้พิการนะคะ หลากหลายแบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจ้างเหมาบริการนะคะ ภายใต้โครงการ Happy Relax นะคะ เข้าใช้สวัสดิการในการนวดผ่อนคลาย เป็นเรื่องของการให้บริการพื้นที่เพื่อให้ผู้พิการนะคะ ได้ใช้พื้นที่ในการขายฉลากกินแบ่งรัฐบาล เรื่องการจ้างงานผู้พิการให้เข้ามาเป็นพนักงานในสาขาของเรานะคะ หรือว่าให้บริการผ่านโรงภาพยนตร์นะคะ
อ่าชื่อเมนิสาวงศ์พันธ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อนาเดียค่ะ
ดีครับสอนด้วยจุนจำมาคามตีน้อยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อทิพย์วรุณพลธาตุชื่อเล่นชื่อมะนาวค่ะ
สวัสดีครับ ผมคูณชัยนะครับ
ผมชื่อไพลินมนเทียนนะครับ
อ่าจัดกวาดเช็ดถูค่ะ แล้วก็เก็บโรง
พรครับ
เช็คความสะอาด เช็คของเล่นแล้วก็เช็ดโซนหน้าค่ะ
หน้าที่เป็นหมอนวดครับ นวดพนักที่นี่ครับ
หมอนวดอยู่ที่เมเจอร์
ลูกค้าน่ารักค่ะ
ดีใจครับ
มีความสุข มีเพื่อนเยอะ
ดีใจแล้วก็เต็มใจมาทำงานที่นี่ครับ
ทางเมเจอร์ก็ถือว่าทำทำดีอยู่แล้วครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพุทธรักษาอึ้งจิรภาสนะคะ ทำงานเป็น supervisor แผนก usher ที่สาขารัชโยธินค่ะ แตกต่างกันค่ะ จะอยู่ที่ว่าคนนี้จะต้องคุยยังไงให้น้องผ่อนคลาย คนนี้จะต้องคุยยังไงให้น้องเชื่อฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น้องสามารถดูแลตัวเองได้ดีขึ้น จากที่เมื่อก่อนน้องอาจจะต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด ทุกวันนี้น้องก็สามารถใช้ชีวิตในการทำงานได้เหมือนคนปกติทั่วไปเลย ดีค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ค่อยจะมีที่ทางเลือกสักเท่าไหร่ แต่นี้พอมีให้น้องได้ลองทำได้ลองอะไรแล้วก็โอเคนะคะ ไม่ได้แย่ ก็เหมือนพนักงานทั่วไปได้ปกติเลย ก็รู้สึกดีที่สามารถสอนให้น้องทำงานเป็นด้วยค่ะ
อยากบอกเมเจอร์ว่าต้องขอขอบคุณครับที่ให้โอกาสพวกผมนะครับ ที่ได้มาทำงานที่นี่นะครับ
ขอบคุณพี่เมเจอร์ ที่ให้โอกาสหนูนะคะ
ขอบคุณทางเมเจอร์นะครับที่ให้โอกาสพวกผมได้มาทำงานใน ในหน้าสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็พวกผมก็จะปฏิบัติหน้าที่และทำงานตรงนี้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพของการทำงานของพวกผมนะครับ
ขอบคุณบริษัทเมเจอร์ที่ให้ คนพิการอย่างหนูได้มาทำงานค่ะ
การที่บริษัทเปิดโอกาสให้น้องๆเข้ามาทำงานทำให้บริษัทได้รับโอกาสในการมองเห็นคนทำงานที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพ และพร้อมที่จะสนับสนุนให้น้องๆทำงานหาเลี้ยงชีพตนเองได้ และยืนหยัดในสังคมได้อย่างเท่าเทียมค่ะ